สวัสดีค่ะทุกคนมาพบสู่ช่วง Bver Talk นะคะ ก็เป็นประเด็นด่วนประเด็นร้อนที่เรียกว่า อยากจะมาพูดนะคะ เป็นเหมือนพอดแคสต์อีกแล้วนะ เพราะคิดว่าถ้าพูดเรื่องนี้หรือเขียนเรื่องนี้นะ มันจะต้องยาวเป็น thesis แน่ๆเลยอะ <laughs> ก็เลยคิดว่าแบบอยากใช้อารมณ์เมาท์มอยตรงนี้มาแบบมาพูดให้ฟังดีกว่า เพราะว่าเนื่องจากเราได้ลองซ้อมพูดกับคนที่บ้านมาแล้วนะคะ เออ ก็คืออย่างนี้ เนี่ยมันเป็นประเด็นที่เปาไม่รู้นะว่าถ้าเปาลงไปเนี่ยทุกอย่างมันจะซาหรือยัง แต่ก็นั่นแหละค่ะอยากจะเกาะกระแสเพื่อคุยถึงเรื่องนี้เนาะเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เราอยากพูด เนื่องจากว่ามันมีดราม่าดราม่าหนึ่งนะคะในเฟซนะคะ ก็มันเริ่มจากอ่ามีผู้ชายคนนึงนะคะโพสต์ว่าแบบว่าไม่เห็นแปลกเลยถ้าอุตส่าห์เสียสินสอดเป็นแสนแล้วคาดหวัง skill เล็กๆน้อยๆเช่นทำแกงส้มได้ถ้าไม่มี skill อะไรเลยที่จะมาเป็นประโยชน์ในชีวิตครอบครัวหลังแต่งงานเลยแล้วคาดหวังให้ผู้ชายต้องจ่ายเป็นแสนนี่สิแปดไม่มี skill เท่ากับฟรีก็ควรจะถูกแล้วปะ ฟรีก็แต่งได้นี่ไม่เห็นแปลกโอ้ว้าว <laughs> คือทุกคนใจเย็นใจเย็นใจเย็นคือมันแรงมากเลยอะใช่ไหมพอฟังครั้งแรกมันแบบอู้อู้แบบ ด้วยความที่มันเป็นหนังสือมั้งด้วยความที่มันเป็นสิอะไรเป็น เป็นคำเออเป็นคำเป็นโพสต์เป็นตัวอักษรเนื่องมันไม่สามารถจับอารมณ์ได้เหมือนที่เปากำลังมาพูดนั่นแหละอันนี้อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เปารู้สึกว่าเออ เขาเรียกอะไรนะหัวข้อนี้หรือคอนเทนต์เนี่ยเปาจะต้องออกมาพูดด้วยน้ำเสียงของเปาจริงๆนะคะเพราะว่า รู้สึกว่าอยากจะมาแชร์ในมุมมองของเปาว่าแบบเออมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้เนาะก็มันเป็นประเด็นดราม่านะถ้าเปาแบบสูบสั้นๆเลยก็คือมีผู้ชายคนนึงอ่ะเขาพูดประมาณเนี้ยว่า ถ้าแต่งงานอ่าคือผู้ชายต้องจ่ายค่าสินสอดใช่ไหมคะเหมือนว่าถ้าผู้ชายต้องจ่ายค่าสินสอดเป็นแสนน่ะแล้วผู้หญิงทำแค่แกงส้มไม่เป็นเนี่ยแม่งก็ไม่ควรปะวะเฮ้ยมันเฮ้ยยังไงวะบ้างเนี่ย <laughs> แบบยังไงวะคะใช่ไหมแต่คราวเนี้ยถ้าเราลองมองมองเลนบางอย่างที่ดีๆที่เขาต้องการจะสื่อบางอย่างนะคะคือแน่นอนถ้าแบบ เหมือนถ้าเราอ่านหน้าเดียวอ่ะอ่านหน้าเดียวคือมันมันฟังแล้วมันแบบ เฮ้ยทำไม คือแบบทำไมเลนที่เขามองมันดูถูกขนาดเนี้ยทำไมจะต้องบอกว่าทำไมต้องตีค่าผู้หญิงเก่ง แค่การทำแกงส้มอ่ะแบบ แค่ไม่ทำแกงส้มก็ก็ไม่ได้แล้วหรอหรือผู้หญิงนี้ที่ไม่มีทักษะอะไรเลยเท่ากับฟรีหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันดูแรงมากเลยอ่ะ มันแรงจนแบบมันโกรธมันมันมีความโกรธมากๆเลยใช่ไหมด้วยด้วยโดยเฉพาะผู้หญิงผู้หญิงอย่างเราเนี่ยจะรู้สึกว่าโอ๊ยมันเป็นโครงสร้างที่ชายเป็นใหญ่อย่างแท้จริงมันคือปิตาธิปไตยที่ทุกคนจะต้องแบบว่า เขาเรียกอะไรจะต้องแบบต้องโกรธแค้นนะว่าทำไมเนี่ยมันยุคไหนแล้วทำไมต้องมากดทับฉันขนาดนี้ฉันเป็นผู้หญิงยุคนี้ฉันสามารถทำเองอะไรเองได้ฉันสามารถทำงานทำเงินไม่ต้องรอคอยจากเงินจากผู้ชายหรอกนะ ใช่ค่ะ นั่นแหละ นั่นแหละที่เปาจะสื่อเว้ยคืออย่างนี้ เปายอมรับเลยนะว่าบางเขาโพสได้ค่อนข้าง แย่ เออรู้สึกว่าการที่เออคือจริงอ่ะมุมมองเขาที่เขาต้องการจะสื่อบางอย่างที่แบบแม่งโคตรลึกอ่ะมันลึกจนสิ่งที่เขาเขียนออกมามันใช้ศัพท์ที่มันแย่แต่คอนเทนต์ที่เขาต้องการจะสื่อมันลึกจนคนจับไม่ได้แต่จริงๆแล้วปองมองว่าในเลนส์ที่เขามองบางอย่างอ่ะมันถูกแต่เนื่องจากเขาใช้คำที่มันเปรียบเปยแบบเนี้ยมันก็เลยพอฟังหรืออ่านอ่านวนแล้ววนอีกอ่ะมันก็ยังรู้สึกว่ามันน่าจะมีคำที่ดีกว่านี้ซึ่งที่เปากำลังจะหมายถึงคือ ความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์น่ะ มันไม่มีเขาเรียกอะไรนะ มันไม่มีใครนำใครตามใครเสียใครได้อะไรอย่างนี้หรอก แต่คราวเนี้ย โครงสร้างสังคมเรามันเป็นแบบปิตาธิปไตย หรือที่ชายเป็นใหญ่ มันทำให้เราโกรธแค้นว่า เฮ้ยดูดิผู้ชายยังเป็นแบบเนี้ยเฮ้ยผู้ชายยังเป็นใหญ่เหนือเราดูสิผู้ชายเหยียดหยามเราอีกแล้วอ่ะมันแย่มากๆเลยเพราะเราอ่ะโกรธแค้นกับโครงสร้างแบบนี้แล้วโครงสร้างแบบนี้ก็ยังมีอยู่ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ชายด้อยค่าเราด้วยคำพูดเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย แม่งปิตาธิปไตยแล้วว่ะ ซึ่ง ใช่ค่ะปิตาธิปไตยมันแย่ แต่ลองมองมาในเลนส์ตรงที่เขามองสิว่า ปิตาธิปไตยอ่ะ มันทำร้ายแค่ผู้หญิงจริงๆหรอ ทำไมหรอแบบมันมัน ปอยอมรับเลยนะฟังรอบแรกอะเขากำลังตีค่าเราแบบเป็นเงินหรอแบบ ทำไมอะถ้าฉันทำแปงแกงส้มไม่เป็นแล้ว เธอจะไม่แต่งกับฉันหรอเธอจะไม่จ่ายค่าสินสอดให้ฉันหรอ แต่มานั่งมองอีกมุมนึงนะคะลองคิดดูดิ แล้วทำไมเขาต้องจ่ายค่าสินสอดให้เราอะ เฮ้ย เมื่อต้นประโยคต้นแบบต้นคลิปเลยเราพูดเลยนะว่าแบบ ผู้หญิงเท่าเทียมกันผู้ชายเท่าเทียมกันเราสามารถหาเงินได้เหมือนกันใช่ไหมคะ เราสามารถหาเงินได้เราสามารถ support ได้เราไม่จำเป็นต้องรอเงินจากผู้ชายความรักความรักของเราก็คือเดินไปด้วยกันใช่ไหม ฉะนั้นพอ มีผู้ชายมาตีค่าเราบอกว่าเฮ้ยถ้าเธอทำแกงส้มไม่เป็นฉันไม่จ่ายค่าสินสอดให้จริงๆสิ่งที่เราจะต้องย้อนกลับไปคือ กูก็ไม่อยากได้สินสอดไง คือถ้าเป็นคนที่เรารักอะ ไม่ต้องมาตั้งคำถามกับเราเลยว่าเราทำแกงส้มเป็นหรือไม่เป็นอะแล้วก็ไม่ต้องมาให้ค่าสินสอดเราด้วยไปด้วยกัน แต่คราวเนี้ยเนื่องจากเขาอะใช้คำเปรียบเปรยแบบนี้เขาจะอยากสิ่งที่เขาอยากจะเปรียบและสิ่งที่เปาเข้าใจนะคะเขาเพียงแค่อยากจะบอกว่า อี skill บางอย่างอะที่มันทำให้ดำรงชีวิตอยู่ไปได้อะถ้าคุณไม่มีแล้วคุณแล้วคุณทำอะไรไม่ได้เลยอะ ชีวิตคู่มันดำเนินไม่ได้มันดำเนินด้วยใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้ไง โอเคเอาอย่างนี้ปอสรุปเป็น ความรักของเอ่ออ่าตัดเรื่องเพศก็ออกไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับมาเรื่องเพศใหม่ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะในแว่นของความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความสัมพันธ์แบบสามรูปแบบ รูปแบบแรกคือหนึ่งคนทำงานอีกคนอยู่บ้าน เงินเข้าออกทางเดียวพอเงินเข้าออกทางเดียวปุ๊บ คนที่อยู่บ้านก็ต้องทำตัวมีประโยชน์อะไรสักอย่าง นะคะที่จะ ที่จะแบ่งเบาภาระคนที่ออกไปหาเงิน แน่นอนทำทั้งสองทาง แต่ทำคนละหน้าที่ พอคนที่อ่ะคู่ที่สองแบบที่สอง ทำงานนอกบ้านทั้งคู่ ทุกคนมีหน้าที่ทำงานทั้งคู่พอกลับมาบ้านเป็นไงคะเหนื่อย เหนื่อยก็ทำไมในเมื่อทำงานทั้งคู่มีรายรับสองทางมากกว่าคู่แรกฉะนั้นเราสามารถเอารายรับตรงนี้ ไปอะไรนะไปใช้เพื่อเรียกความสุขสบายได้เข้าใจปะ ไปซื้อได้ ไปจ้างแม่บ้านได้ อ่ะนี่แบบที่สองส่วนแบบที่สามนะคะ เป็นแบบที่อีกฝ่ายหนึ่งทำงาน แต่อีกฝ่ายไม่ทำงานเลย ไม่ทำเลย ไม่ทำเลยก็คือแบบไม่ทำอ่ะ ก็คือรอเขาเลี้ยงอ่ะ อืม เชื่อไหมว่าถ้าสามถ้าเรามองในในเลนส์ความสัมพันธ์อ่ะสามความสัมพันธ์เนี้ย ยังไงอ่ะสัมพันธ์ความสัมพันธ์ที่สามอ่ะ จะเป็นเพศไหนก็ตามอ่ะมันเหี้ยหมด อุ้ยขอโทษที่แบบต้องพูดแรงขนาดนี้ คือลองลองมองความสัมพันธ์ที่สามสิถ้าเป็นผู้ชายออกไปทำงาน แล้วผู้หญิงไม่ทำอะไรเลย งานบ้านก็ไม่ทำไม่อยากทำอะไรเลยทั้งนั้น เดี๋ยวผู้ชายกลับมาบ้านก็คือเอาเงินมาเดี๋ยวฉันจะไปซื้อของให้เฮ้ย ไม่คิดจะแบ่งเบาอะไรเลยเหรอเพราะอย่างนั้นกลับมาฉันก็สั่งแก๊บได้เธอไม่คิดจะช่วยอะไรเลยเหรอจริงไหมอืม หรือถ้าไม่ใช่ผู้ชาย เป็นผู้หญิงออกไปทำงาน ผู้ชายไม่ทำอะไรเลย กลับบ้านมาโหนอนกระดิกเท้าเนี่ย ไม่ทำอะไรเลย ผู้หญิงออกไปหาหาเงินเข้าบ้าน แต่มีความรู้สึกอะไรบ้างไหมคะ พอเราฟังว่าผู้ชายไปทำงานข้างนอก เอาเงินเข้ามาเลี้ยงผู้หญิง เฮ้ยปกตินี่แก มันก็ผู้ชายก็ต้องดูแลผู้หญิงปะวะ แต่พอย้อนกลับไปอันเมื่อกี้ ผู้หญิงไปทำงานแล้วผู้ชายนอนอยู่บ้าน โอ้โหยับยับแน่โอ้ผู้ชายแม่งแม่งดาวอ่ะนู่นนั่นนี่ว้าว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  ทำไมผลลัพธ์มันต่างกันวะ เออคือทำไมผลลัพธ์มันต่างกันเพราะว่าทำไมทำไมเราทำไมเรามีความรู้สึกแบบนี้ เพราะว่าเราอยู่กับโครงสร้างปิตาธิปไตยกันมาไงคะ เหมือนที่เราโกรธแค้นเวลาผู้ชายกดเราให้ต่ำลงกดเราให้ไม่มีโอกาสทางสังคมเราโกรธเราโกรธ และในขณะเดียวกันปิตาธิปไตยมันก็หล่อหลอมให้เรา เชื่อมั่นว่าผู้ชายเนี่ยเป็นผู้นำผู้ชายเนี่ยต้องมาดูแลผู้ชายเนี่ยต้องเป็นใหญ่ เพราะเขากดฉันมาตลอดฉะนั้นเขาจะต้องเป็นใหญ่ต้องดูแลฉันได้ มันเป็นความแบบซึมไปในตัวเข้าใจไหมมันเป็นแบบวัฒนธรรมที่ mix ไปในตัวไปแล้วว่าแบบ ในเมื่อวัฒนธรรมฝ่ายชายเป็นใหญ่ เราจะโกรธเวลาเขาดูถูกเรา และเราก็จะโกรธในเมื่อเขาถ้าเขาไม่เลี้ยงดูเรา มันเป็นแบบความสองขั้วที่มันอยู่ในเวลาเดียวกันอะ เข้าใจปะ แล้วเมื่อพอวันหนึ่งเว้ย ผู้ชายขึ้นมาบอกว่า ไหนไหนบอกว่าเท่าเทียมอะ ถ้าเท่าเทียมอะ เธอก็ต้องเออเขาเรียกอะไรถ้าเท่าเทียมอะฉันก็ต้องเรียกร้องให้ได้เรียกร้องเท่าเธอได้ดิ ฉันก็ไม่ ฉันก็อยากให้เธอทำงานเหมือนฉัน หรือไม่ฉันก็อยากให้เธอแบบ ทำในสิ่งที่ฉันทำไม่ได้เพื่อ support กัน เหมือนเวลาเอาจริงๆนะเรามองในเลนส์ของผู้หญิงเวลาผู้หญิงคุยกันสาวๆคุยกันก็จะเมาว่าแบบจะคบผู้ชายคนนี้ดีไหมจะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ดีไหมเพราะว่า แบบเราก็จะมี list อะเราก็จะมี list ที่คุยกันกับสาวๆว่าแบบคนนี้ดีไหมทำมาหากินหน้าที่การงานเป็นไงดูแลไหมโรแมนติกไหมเออหน้าตาเป็นยังไงนู่นนั่นนี่คือเราอะยังมี list เลยอะผู้หญิงเองยังมี list กันในใจเลยว่าแบบเราจะเอาผู้ชายแบบไหนและแน่นอนอะ list ที่มัน อยู่ลำดับต้นๆคือการหาเงินการทำงานใช่ไหมว่า ว่าอะไรคนนี้มันจะผ่านมาตรฐานให้ฉันแบบดำรงชีพต่อไปได้ไหมซึ่งเรื่องนี้ปอเคยพูดในเรื่องของพอร์ตซินเดอเรลล่าทำไมถึงขายดีไปแล้วนะก็คือเหมือนกับว่า เราเองยังเลือกเลย เราเองยังเลือกเลยว่าผู้ชายที่เข้ามามันจะโอเคไหมมันจะดีกับเราไหมนึกออกปะ แล้วทำไมผู้ชายเขาไม่มีสิทธิ์เลือกบ้าง ใช่ผู้ชายเขาเลือกบ้างไงแต่แค่เขาเลือกไม่เหมือนกับเราเราเลือกผู้ชายที่ดูแลเราผู้ชายเขาก็เลือกคนที่จะดูแลเขาอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง that's it แต่ว่า พอเป็นผู้ชายอ่ะพอมันเป็นโครงสร้างที่เราเติบโตกันมาเรามาพอมีผู้ชายคนนึงพูดว่าเฮ้ยเธอก็ต้องดูแลฉันสิ เราเราที่แบบมันเราที่โกรธแค้นด้วยความแบบโดนกดทับมานานอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ย นี่เขาเหยียดเราวะ เฮ้ยนี่เขาแบบ ดูถูกเราเหรอวะอย่างเงี้ย นี่เขาเรียกร้องอ่ะเขาแม่งไม่ใช่ผู้ชายวะผู้ชายก็ต้องดูแลผู้หญิงดีวะอย่างเงี้ย เออแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาอาจจะทำในเวเดียวกับที่เราทำก็ได้ เขาอาจจะขอในสิ่งที่เราขอก็ได้ ใช่ไหมพอเหมือนเราสวมแว่นเลนส์ตรงนี้ไปปุ๊บเราก็มีแต่ความโกรธแค้นว่ายังไงเขาก็ต้องด้อยค่าเรา แต่สิ่งหนึ่งที่ปออยากให้ทุกคนที่ยังฟังถึงตรงนี้นะคะว่าแบบจริงๆแล้วเราต้องพูดก่อนว่าความรักอะ มันไม่มีราคามันไม่มีแบบฟรีไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบ เราต่างคนต่างเป็นคนเลือกเลือกกันและกัน เขามีสิทธิ์เลือกเราเรามีสิทธิ์เลือกเขา และแน่นอนไอ้โพสเนี่ยมันแรงมากแต่ฟังดีๆแล้วแก่นมันก็คือ กูก็มีสิทธิ์เลือกกับมึง <laughs> ในเมื่อกูต้องจ่ายเงินสินสอดที่แม่งไม่ควรจะมีอ่ะ เออสินสอดแม่งไม่ควรจะมีอยู่แล้วแต่ถ้าเขาจะต้องจ่ายเงิน เขาไม่มีสิทธิ์เลือกเลยเหรอ เหมือนเราอะค่ะถ้าเราจะต้องแบบไปอยู่กับใครสักคน จะต้องแต่งงานใครสักคน ฉันไม่มีสิทธิ์เลือกเลยเหรอ จริงปะคือทุกคนมันมีสิทธิ์เลือกหมด แต่วันนี้ปองกลับบอกว่า ใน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 เหตุการณ์แบบเนี้ย ผู้ชายก็เจ็บปวดไม่ได้ต่างกับผู้หญิง สุดท้ายแล้ววันหนึ่งผู้หญิงเริ่มเติบโตเริ่มแบบปลดแอกจาก การที่โดนสังคมกดทับผู้หญิงสามารถพูดได้เต็มปากว่าฉันจะเลือกคนที่ดีที่สุดฉันจะเลือกคนที่ฉันที่เลี้ยงฉันได้แต่ในขณะที่ผู้ชายไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าฉันก็อยากเลือกคนที่ดูแลฉันได้เหมือนกันหรือฉันก็อยากได้คนที่มาทำงานจุนเจือเหมือนกันเขาไม่สามารถพูดได้ค่ะ ลองนึกภาพดูนะว่า อ่าอันนี้เป็นเป็นโหพอพูดแล้วจะสะเทือนใจคือเปากับแฟนอะเราเจอที่ทำงานเราทำงานด้วยกันทั้งคู่แต่ด้วยโอกาสบางอย่างที่ทำให้เปาอาจจะ มีเงินเดือนมากกว่ามีรายได้พิเศษมากกว่า เขาไม่สามารถพูดกับคนอื่นได้ว่าในแรกๆนะคะเขาไม่สามารถพูดกับคนอื่นได้ว่าแบบ เขาดีใจที่เราได้เงินเยอะกว่าเขา เพราะว่าทุกคนที่ทำงานก็จะชอบว่าเขาว่า เขาไม่ไม่เหมาะสมกับเรา เราเราอายุแค่นี้เราทำเงินได้มากกว่าเขา อะไรประมาณนี้เราสำเร็จกว่าเขา เขารู้สึกว่าเขาเสียใจเขารู้สึกว่าเขาด้อยค่าเขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่แม่งแม่งไม่เหมาะสม เพราะว่าสังคมบอกว่า ผู้ชายอ่ะ ต้องดูแลผู้หญิงได้แล้วดูแลผู้หญิงได้อ่ะเรื่องของเงินมันเป็นรูปธรรมไหมคะ ทุกคนก็เลยคาดหวังว่าเนี่ย ผู้ชายคนนี้ไม่เหมาะสมเลยผู้ชายคนนี้มันได้เงินน้อยกว่าเธอ เนี่ยคือเลนที่ผู้ชายเจ็บปวด ผู้ชายไม่สามารถพูดได้ว่าฉันต้องการอะไรแฟนเปาก็อยากแฟนเปาก็แบบอยากจะพูดว่าฉันก็ต้องการแฟนที่มาช่วย support เขาได้ แต่เขาพูดไม่ได้ เพราะเมื่อเขาพูดเขาเป็นไงคะเขาเป็นคนที่ loser เขาเป็นคนที่ขี้แพ้ เออแล้วก็เขาเคยร้องไห้กับเปาครั้งนึงแล้วเขาบอกว่า เขาสงสารเปาเขาเขากลัวเปาน้อยหน้าใครเพราะว่า สังคมอ่ะมันพูดว่าแบบผู้ชายอ่ะต้องดูแลผู้หญิงอย่างเงี้ย เขาไม่มีรถเขารู้สึกว่าเขาแบบ เขาไม่มีอะไรอ่ะเข้าใจปะเหมือนเขาไม่มีอะไรเลยเขาบอกว่าเขาไม่มีรถไม่มีบ้านไม่มีอะไรกลัวน้อยหน้าใครกลัวเปารู้สึกอย่างนั้นซึ่งเนี่ยเป็นสิ่งแรกเลยที่ทำไมปอถึงพูดว่าโครงสร้างของปิตาธิปไตยและปอพูดในเสียงของผู้หญิงด้วยว่ามันทำร้ายไม่ใช่แค่ผู้หญิงมันทำร้ายผู้ชายด้วยเพราะสิ่งที่ปอเห็นตั้งแต่วันนั้นน่ะปอเจ็บมากปอเจ็บมากที่ว่าทำไมทำไมแฟนปอต้องมาเสียใจวะ แล้วทำไมทุกคนจะต้องมาด้อยค่าปอด้วยการบอกว่า เปาควรจะได้สินสอดเท่านั้นเท่านี้และผู้ชายจะต้องมาดูแลเปาเท่านั้นเท่านี้ผู้ชายจะต้องรวยกับเปามาดูแลเปา เออแล้วแฟนเปาก็ต้องดีกว่าเปาต้องดูแลเปาได้ทำไมอ่ะทำไมทุกคนด้อยค่า ด้อยค่าเปาแค่เนี้ยทำไมทุกคนต้องมาตั้งราคาให้เปา ทำไมต้องไปตั้งราคาให้แฟนเปา ทุกคนกำลังจะกำหนดว่า คนที่ดีอ่ะต้องมีราคาเท่านี้ แล้ว ผู้ชายก็จะต้องไขว่คว้าราคาเท่านี้ให้ได้อย่างเงี้ย ไม่เหมือนกันที่พอวันนึงที่แบบ รู้เลยว่าอันเนี้ยมันมันออกนอกเรื่องไปเยอะมากเลยนะอาจจะแบบผิดประเด็นไปหน่อยแต่คือว่า ขอเป็นให้ได้เมาท์มอยแล้วก็ขอให้ได้ระบายแล้วกันนะ เหมือนสิ่งที่เขาจะสื่ออะ เป็นแฟนกันอะ มันต้อง support ซึ่งกันและกัน มันต้อง support กัน ไม่ว่าจะ support ทางไหน และคำว่า skill ที่เขาว่าก็คือคุณก็ต้อง support เขาใน skill ที่คุณมี ใน skill ที่คุณ มีเพื่อเขาได้ ถ้าผู้ชายจะต้องแบบทำงาน หาเงินจ่ายค่าสินสอดส้นตีนที่สังคมสร้างมา เขาก็ต้องรู้สึกว่าเขาทุ่มเทอย่างเงี้ยและอีกฝ่ายหนึ่งทุ่มเทอะไรให้เขาบ้าง มี skill อะไรให้เขาบ้างมีอะไรบ้างที่จะทำให้เขา รอดจากตรงนี้คุณไม่จำเป็นต้องทำแกงส้มก็ได้ค่ะเพราะเปาก็ไม่ทำแกงส้ม เปาบอกเลยเปาไม่ทำแกงส้มแต่เปาจะบอกไปเลยว่าฉันทำแกงส้มไม่เป็น แล้วก็อย่ากินเลยเดี๋ยวท้องเสีย แต่ฉันสามารถทำงานและซื้อแกงส้มที่อร่อยได้ แล้ววันหน้าเธอช่วยซื้อเออเคียวเขียวหวานได้นะเพราะชอบกิน คือ มันมันไม่คือด้วยความที่พอเปรียบเทียบมันเป็นภาพภาพเดียว มันฟังแล้วมันก็แค้นนะคะมันฟังแล้วมันก็โกรธทำไมต้องด้อยค่าเราอย่างนี้ด้วยแต่จริงๆแล้วอ่ะ เราเรามาทำลายโครงสร้างตรงนี้ดีกว่าไหม เพราะว่าต่อให้เราเปลี่ยนมุมมองต่อให้เราเปลี่ยนคำพูด ต่อให้เราจะต้องอธิบายกันมากน้อยแค่ไหนมันก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้ปนๆกันไปปนๆกันมาตลอดไปมันก็จะมีดราม่าแบบนี้ดราม่าต่อไป แต่เมื่อไหร่ที่เราทำลายโครงสร้างตรงนี้ เราเลิกจำกัดบทบาทหน้าที่ได้แล้วว่าผู้ชายต้องทำผู้หญิงต้องตาม ผู้ชายต้องเลี้ยงดู อะไรอย่างเงี้ย เราทำลายโครงสร้างนี้มันซะ ทำลายไปซะไม่ต้องมามีเรื่องของเพศถ้าคนคนนี้มันจะรักกันถ้าคู่คู่นี้มันจะรักกัน มันต้องไม่มีเรื่องตรงนี้ มันจะต้องไม่มีการคาดหวังว่าคนนี้ต้องจ่ายเท่านั้นคนนั้นต้องจ่ายเท่านี้มันต้องเลิกมันต้องจบมันต้องเคลียร์และเราต้องให้สิทธิ์ให้เสียงที่มันเท่ากันผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ว่าผู้ชายมันห่วยมัน loser ยังไงผู้ชายก็มีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์เราว่าเราห่วยหรือ loser เหมือนกัน ทำให้มันเท่ากันค่ะเปาเข้าใจว่าผู้หญิงอะโดนมาเยอะผู้หญิงโดนมาเยอะมากไม่ว่าจะแบบเรื่องทางเพศผู้หญิงโดนมาเยอะเรากดทับด้วยความโกรธมาเยอะมาก แต่เราจะต้องไม่ทำตามเขา เราต่อสู้กับคำครหาของผู้ชายมาเยอะใช่ไหมคะเราเจอกับผู้ชายเฮงซวยมาเยอะในในในโลกประวัติศาสตร์เราเจอผู้ชายดูถูกกันมาเยอะมากเลยนะในในสังคมเนี่ย วันนี้สังคมมันเริ่มดีขึ้นแล้วแต่สิ่งที่ดีคือ เราควรก้าวไปข้างหน้าไม่ใช่ทำแบบที่เขาเคยทำ เขาเคยว่าเราเป็น loser เป็นผู้หญิงที่เกาะผู้ชายอะไรเงี้ยเราก็ไม่ควรจะไป blame ว่าผู้ชายก็ loser เช่นกัน สังคมมันควรจะไปด้วยกันเราควรจะรับฟังทุกทักทุกเสียง และแน่นอนเมื่อเราจะสื่ออะไรไป เราต้องกลั่นกรองคำพูดให้ดีเราต้องกลั่นกรองสิ่งที่เราจะเขียนลงไปให้ดี ว่ามันจะกระทบจิตใจใครหรือเปล่า ปอหวังว่าทุกคนจะยังฟังมาถึงตรงนี้นะปอปอกลัวมากว่าทุกคนจะแบบฟังแค่แบบสิบนาทีหรือห้านาทีแรกแล้วก็ปิดแล้วก็ด่าอย่าอย่าเพิ่งด่านะก่อนจะด่าปอจะไปเม้นแล้วก็บอกว่าฟังให้หมดก่อนฟังให้จบก่อน เพราะสิ่งที่ปอจะสื่อคือ เราไม่ต้องไปแบบทะเลาะแล้วด่าเขาว่าแบบฉันไม่เอาผู้ชายอย่างนี้หรอกมันด้อยค่ามันนู่นมันนี่มันแย่ เราอยากปออยากจะบอกให้มันมันมัน มันไปถึงตัวโครงสร้างตรงนั้นจริงๆว่าตัวต้นต้นเหตุปัญหามันคือโครงสร้าง เลิกกำหนด เลิกกำหนดมันซะ ถ้าผู้ชายคนนี้มีทัศนคติแบบนี้ เราไม่ชอบ เราก็ไม่ต้องเอา เราก็ปล่อยเขาไป นึกออกปะเขาอาจจะเป็นผู้ชายที่ดีเสิร์ฟกับผู้หญิงอีกคนของเขาแน่นอน ทุกคนมีคู่ของกันและกันแน่นอน เราไม่ชอบเราก็แค่ปล่อย แน่นอน แค่เนี้ยมันจบเลย แล้วสังคมมันก็จะก้าวไปที่มันถูกทางแล้วเราจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันเรื่องเดิมๆอีก และแน่นอนนะคะว่าพอพูดถึงเรื่องสินสอดเนี่ยมันยาวมากชนิดที่ว่าถ้าปอพูดในคลิปนี้นะโอ้โหตีห้าเราก็ยังไม่จบหรอกเนี่ยปอสตาร์ตอนเที่ยงคืนหรือว่าปอขึ้นมาแล้วปอก็แบบว่ามาพูดตอนเที่ยงคืนแล้วปอไม่รู้นะว่าปอพูดชัดหรือไม่ชัดเพราะมันพูดไปด้วยความโกรธความเศร้าความหดหู่ ไปหมด แล้วปอก็ไม่รู้ว่าปอจะโดนกระแสอะไรบ้างหรือเปล่าแต่อาจจะไม่มีใครฟังเยอะขนาดนั้นหรอกมั้งเราคงไม่แมสอะแต่แค่รู้สึกว่า อยากจะพูดเฉยๆก็เป็นบันทึกความทรงจำว่าวันนี้เราคิดแบบนี้นะคะ ก็ แน่นอนว่าปอพูดมาขนาดนี้ อี พี ต่อไปฉันจะต้องพูดเรื่องสินสอดแน่ๆแล้วก็ถ้าทุกคนยังยังฟังอยู่นะคะก็อยากให้ติดตาม อี พี ต่อไปได้นะ <laughs> ขายของขายของเนาะถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็คือสามารถคุยได้ตลอดเลยนะคะสามารถคอมเมนต์ได้เลยเพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ฟรีที่สุดแล้ว แต่ก็อย่าหยาบคายนะ เปราะบาง โอเควันนี้ไปละ Good night นะคะเรามาทำลายโครงสร้างตรงนี้ด้วยกันค่ะบ๊ายบาย